วันนี้เราจะมากู้ลอบยักษ์กัน
เออนี่แหละลอบยักษ์ของเธอแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเบา
ทั้งยักษ์ทั้งใหญ่โจลงลงยกโจโจยกยกแล้ว
ทางปากเบาทางปากเบาดึงปากมันดึงปาก
ยกปากขึ้น
นี่ยกปากดึงปากยกยกปากคนหนึ่ง
นี่ตรงนี้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ครับ เดี๋ยวไปให้
อืม
แผลตั้งใหญ่มันยุบมันแค่แปดเข็มเอง
อืมผมก็ว่าอยู่
มันเย็บไม่ได้ไงแปดเข็ม
แผลยาวทำไมยกแปดเข็ม
เย็บคือกระสอบปานเลยนะ
วันนี้เราจะมายกยอบลักกันนะยอบยังไงครับเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเนื้อปลาครับป้าเลยครับเด้อ
ยอบรักโอ้ย
เลื่อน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 ขึ้นไหม
เบาเบาเบา
ไอ้คนมันเป็นแผลกับว่ามันยกในซอยนี่
ไอ้โจ โอ้ยถือแต่ขวดนั่นแหละ
ปลาดุก อาญามาเทิงสิน อาญามาเทิงสินเลย
โอ้ อืม
นี่ยอบรอบยักษ์
ดูดูดูโทษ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 โอ้โห
เห็นบ่รอบยักษ์เชื่อไหมเชื่อไหม
โอ้ โห
ดูดูดู
นี่ก็ปลาดุกหล่น
ไหนดูดู
รอบยักษ์ดู
ฝางามเลย
โอ้ยปลา
อลังการบ่รอบนี้
การงานสร้าง
นะครับ โอ้
เอเล่เลย
เพียบอะโอ้
อาเนี้ย
เมปลาตองปลาตองไหลวะ
เออปะตอง
อ
อาเนี้ยเลยื
ม
ปากไปทางไหนครับพี่ปาก
เออนี่แกมัน
ปาด
อาเนี้ยสิน
แล้วจะเอายังไงอะนะ
แกออก
เทได้ปะ
ไม่เอียงลงไป
อ๋อ
พูดแล้วเอาไปเยี่ยมคุณดิ
โอ้โหเฉลี อันยาโบมาสิ มันจังไง
อ๋อ
ถ้าในฝนตกน้ำมาแรงๆนะปลาปลาพวกปลากระเยงปลาโนอ่อนปลากดเข้าหมดเลยไม่เหลือ
ครับเต็มครับอันเนี้ยเลย
นี่แหละครับ ลอบยักษ์ครับไม่มีใครทำครับในประเทศไทย
โอ้
มีผมคนเดียวแหละครับ
หืมใหญ่
นี่ขนาดน้ำไม่ไหลนะครับถ้าน้ำไหลเนี่ยคักกว่านี้อีก
ถ้าน้ำไหลจะคักกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
คักเลยแหละ ปาด
นี่คือไอ้ยังรอบยูทูบ
ปลาดุกกี่ตัววะ
ลายเลย
โอ้ดูแต่ทางเข้าทางเข้านี่คนเข้าได้นะรอบ
ปลาอะไรก็ไม่เหลือเขาบอกแล้ว
ที่พานน่ะเขาหมด
ไอ้ไหนก็ผ่านมันมีเหลือเข้าหมด
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูตอนเอาออกมาแล้วครับโอ้โหดูดูครับปลาว้า อุ้ยปลาตองได้
กดรอสักครู่สิ
นี่แหละครับลอบยักษ์ในประเทศไทยไม่มี ลอบทะเลยังไม่สำนีลอบทะเลก็จะบอกให้
เต็มเปรี้ยครับ
ทั้งปลาทั้งปูเข้าหมดครับทุกอย่าง อุ้ยปลาดุกปลาดุกกันนะ
ลูกไล่ตัว
ปลาดุกมีไหม
ปลาดุกหลายตัวเลยว่ะ
นี่ไงปลาดุก
หรอ
ลูกไล่ตัวอยู่
มีรุ่นตัวหนึ่งนี่เห็นรุ่นตัวหนึ่ง ต้องเอียงลงก่อน เดี๋ยวก่อนสิเอียง
รอบใหญ่กว่าคนครับ
นี่ไหนปลาดุก
รอบสูงกว่าคนอีก
ดูรอบนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตุ้มนะครับรอบ
อืม เฮ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุกนี่โอ้โหไปดึงปลาดุกมาตัวแรกเลยนะ
เอียงเลย เดี๋ยวนั้นนะ
เดี๋ยวคอยดูว่าตะกร้านี้
เอียงกันเลย
จะได้เท่าไหร่
เอียงตรงนั้น โอ้ยปลาดุกหลายปลาดุกหลาย
โอ้โหแล้วจะจะมันมันจะวิ่ง
เอาจับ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  ปรากฏยังนี่ปรากฏข้างมันนี่
อืม
หืม
ฮะ
มีปรากฏครั้งด้วยเหรอ
นี่ตัวเหลืองๆดำๆนี่
น่า น่าจะแม่น
ปรากฏอะไรวะ
ใหญ่ไหม ปรากฏ
นี่นี่นี่มาดูนี่
ปรากฏว่า
ลูกมันนี่
ลูกมัน
เออนี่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 ปรากฏอะไรนี่นี่ นี่ บ้านเราไม่มีนะปรากฏอย่างนี้
ปรากฏ กดเหลือง
ไม่ใช่
ไหนวะ
นี่นี่ตัวนี้นี่นี่
เออเห็นอยู่
ปรากฏเหลืองอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อืมเดี๋ยวค่อยเอาออกมาดู
เออมันมีลายด้วย
มันมีลายด้วยใช่ไหม
เย้มือนี่ก็ได้เอ้า
เอ๊ะเปิดจะไปหน้ามือใหม่อ่อนแล้วนี่
เดี๋ยวเท่จ้า
เอ้ามีเตาน้ำอีก
เตาก็มี เตาก็เหลือแต่ภาพก็เหลืออะไรวะไอ้เดี๋ยวผ่านมากเอาเบิด
เขาเบิดมาแต่พานเสร็จนี่
นะ
ภาพจะดีมันเหลือดอก
เต่ายังไม่เหลือ
เหลือ
โอ้โห
นี่ไงเตา
มุดปลาดุกเยอะว่ะ
จะเอาเตามายัง
ไปย่าง ไปย่างเราแกจะเอาไปอันนี้เอาไปปล่อย
ให้เอาปล่อย ไม่เอาปล่อยบ่
<laughs> บอก อันนี้พานพานเต่าแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่ให้บอนี่นี่ ปรากฏเหลืองอีกแล้ววะ
กดเหลือ
กดเหลืองมันตัวหน่อย
ลูกมัน
เนี่ยอาดาคนนาไว้น่ะ
มีอนาคอนด้าด้วยเหรอ
ใช่หนึ่งตัว
ผมผมว่าผมเห็นอยู่แวบๆมันเลื้อยขึ้น
เนี่ย อูนี่เป็นไร
ถามเลย
โอ้หอยหอยเชอรี่ก็มี
เข้าทุกอย่างไม่เหลือที่ผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน
สั้นลงเออสั้นลงมาเลย
อืม
หลอบนี้เอาหาสิหลอบนี้เอาอันเทไปได้ไม่ดักเขาไม่ได้
เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันตอนเอาแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลัง จกเอาอยู่
ตีกำลังเก็บปลาอยู่ไปไทยมันยังได้เขาหมดเลย เอาเทมากบเอาเสื้อมาเขาหมด
ไม่ไม่คัดมัน
มึกขึ้นมัน บ่นโอ้ยควันเด็กหน่อยหรือน้ำเลยยังคืน
บอลข้างนอกว่ะ
อืม
<laughs> มันจะลงเลยมันลงไม่ได้ น้ำมันเริ่มลง
ปลาตัวใหญ่เลยว่ะ
เนี่ยได้ทุกอย่างแล้ว
ปรากฏอยู่หมดเลย
นั่นแหละยุ่งได้ยุ่งก็ห้อยกันเออ
แต่ทั้งหอยอู้
ปรากฏนะ
เออนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเลยเห็นเลยพอพอต้องยกเดี๋ยวนี้บ้าไปต้องยก
อะไรอยู่ ได้อยู่สี่ห้าโล ปลาตองดิ
รวมหอยน้ำเลย
รวมหอยด้วยก็สิบโลอ่ะ
สิบโลก็สิบโลมาแล้ว
แต่รวมหอยด้วยก็สิบโลอ่ะตอนนี้ นี่ปลาอะไรวะเนี่ยปลาข้อน้อยนะ
ว้าวว้าว
ปลาข้อน้อยมันตายแล้วนะมันจะเน่าไหม
ตาย
เออนะ
ตายที่ไหน
ปลาข้อน้อย มันจะใหญ่ไหมเราไปอยู่ข้างใน
ปกติมีดกูบินนี่ก็มือ
ครับ